วันดีๆไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน ไม่รู้ว่ามันจะผ่านมาตอนไหน
แต่วันแล้วๆก็ไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน ประมาณว่ามันสลับกันไป
มองดีๆชีวิตก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุข จะมองให้มันสนุกก็พอ ไหว
แต่มีบางวันที่มองว่ามันจะไม่สนุก ใจเราก็เลยไม่สุขตามไป
ฉันก็ว่าดี เธอก็ว่าดี โลกก็สวยดี ฟ้าก็สดใส หาในสิ่งดี เห็นในสิ่งดี ทุกอย่างก็สวยดี สวยที่จิตใจ Every day may not be good, but there is something good in every day.
ตามสบายตามสไตล์ไม่ตึงไม่หย่อน ไม่แข็งแล้วก็ไม่อ่อนตกลงไหม
แต่ตามประมวลโดยประมาณไม่เกินไม่ขาด แต่เราก็ไม่ประมาทเกินไป
มองดีๆรักก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุข ก็มองให้มันสนุกโอเค ไหม
ถ้าความว่ารักทำให้เราต้องเสียน้ำตา ก็นึกซะว่าเป็นค่าเทอมไง
ฉันก็สุขใจ เธอก็สุขใจ โลกก็หมุนไป ดอกไม้ก็ผลิบาน หาในสิ่งดี เห็นในสิ่งดี ทุกอย่างก็สวยดี รักก็เบ่งบาน Every day may not be good, but there is something good in every day.
Every day may not be good, but there is something good in every day.
ฉันก็สุขใจ เธอก็สุขใจ โลกก็หมุนไป ดอกไม้ก็ผลิบาน หาในสิ่งดี เห็นในสิ่งดี ทุกอย่างก็สวยดี รักก็เบ่งบาน Every day may not be good, but there is something good
In every day. Every day may not be good, but there is something good in every day.
ขอดูหน่อยดิ ความสะอาดอะ ครั้งแรกอะ โอ้สะอาดเนาะ
มีอีกเส้นวะ
ทำอะไรเหรอคะ
ต้มยำปลา
ต้มยำปลาเหรอโอ้ยปลาที่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เลย
เองหรือเปล่า <laughs> ต้มยำปลาเหรอคะ
ปลา ต้มยำปลา
โอ้โหพริกละเอียดมากเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห
เกลียดเลย
โอ้โห ตำมา สุดยอด พริกละเอียดมากเลยค่ะ
เขาเรียกว่าลูกโดด
อ๋อโดดทุกลูกนะคะ
ช้อนไม่ต้อง
อ๋อ
กล้องทันเหรอ
ไม่ทัน
เออดีแล้ว
พ่อเตรียมชิม
จมูกจะดูว่าความอร่อยอ่ะ จะได้นิ่มๆใส่แตงกวาไหม เฮ้ย
เนี่ย
อะไรตอมวะ
กระบวยที่สี่แล้วน้ำหมดหม้อแล้ว ไง เป็นไง <laughs> เป็นไงคะ
มันไปทางไหนวะ
ชูรสจะหมดห่อแล้วนะ
ก็อร่อย
อืม
มันจะหวานกลมกล่อม
โอ้โห น้ำแห้งครับ <laughs> ได้สองชิ้น อืม
อันนี้พ่อทำต้มปลา
ไม่ใช่เป็นทางของมัน
อืมเดี๋ยวรู้กัน
เติมข้างนอกเนาะ ดูสีดิ
ว้าว
เออ
อุ้ย
เป็นไง
สุดยอดต้องให้พ่อชิม
เดี๋ยว โรยพริกก่อน
<laughs>
ยังไม่ออก ไม่เป็นไร มีดมันไม่ถึง
อืมพี่ใหม่ไม่ได้ผิด มีดมันไม่คมแล้วพี่ใหม่เนาะ
อืม
อืมถูกแล้วถูกต้องถูกต้อง ว้าว
เนี่ย เดี๋ยวเราโรย
อือหือ
รังสรรค์เรียบร้อย
สุดยอด
Wow.
ก็เราไม่ได้
อืม
ไม่รู้จะออกไงวะ
เห็นไหม
เนี่ยน้ำปลาหมดขวดแล้วนะ ธรรมดาธรรมดาอยู่กินได้อยู่ได้ไหมกลางกลางกลาง
เนี่ย
โอเค เออนู่นเลย
เอาไปเอายกไปนู่นยกไปนู่นเลยนะ
เรากินได้อยู่
เออกินได้กินได้แต่
อ๋อกินข้าว
เป็นไงบ้างนนท์ เป็นไง
ไม่ต้องมีเงินเป็นล้านไม่ต้องมีบ้านหลังโตไม่ต้องมีรถคัน
พยักหน้าคือไง
กลางๆไงมันไม่มีรสชาติไง
โกเพื่อเอาไว้โชว์ใครใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขนาดเนาะ
เพียงแค่มีเราก็พอแล้วก็รักกันที่ใจถึงแม้ไม่มีอะไรที่มันมากมายอย่างใครอื่นเขา
ชิมซิรสชาติเป็นไงคะ แล้วนั่นมันผัก ผักลูก เนื้อปลา
ไม่ต้องมีเงินเป็นล้านไม่ต้องมีบ้านหลังโตไม่ต้องมีรถคันโกเพื่อเอาไว้โชว์ใครใคร
พริกอย่างนั้นเลยนะพริก
เพียงแค่มีเราก็พอแล้วก็รักกัน ไม่ต้องมีเงินเป็นล้านไม่ต้องมีบ้านหลังโตไม่ต้องมีรถคันโกเพื่อเอาไว้โชว์ใครใคร เพียงแค่มีเราก็พอแล้วก็รักกันที่ใจถึงแม้ไม่มีอะไรที่มันมากมายอย่างใครอื่นเขาไม่ต้องมีเงินเป็นล้านไม่ต้องมีบ้านหลังโตไม่ต้องมีรถคันโกเพื่อเอาไว้โชว์ใครใคร เพียงแค่มีเราก็พอแล้วก็รักกันที่ใจถึงแม้ไม่มีอะไรที่มันมากมายอย่างใครอื่นเขาเท่านี้มันก็พอ
เห็นไหมล่ะ
สอง สาม
พี่ชายจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเห็นไหมล่ะเซอร์ไพรส์อ่ะ
เซอร์ไพรส์มาก
ไม่ได้เห็นเลยอ่ะตื่นเต้นจัง ตื่นเต้นมากว่า
ที่สุด กี่ดอกแล้วพี่ ไออัน
สี่
โอ
มันเซอร์ไพรส์ไม่ได้แล้วพี่มันต้องเซอร์ไพรส์
้ยตื่นเต้นว่ะ
เซอร์ไพรส์
แย่
อุ้ยตื่นเต้นจัง
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ไม่ได้
อุ้ยตื่นเต้น ไม่เคยเห็นมาก่อน
อ่ะคุณมาขึ้นแล้วคุณ
เอาตะขอเอา
คุณเร็ว หนึ่งสองสามเอาเร็ว
Happy
ก็เท่ากันนี่หว่า
มือเร็ว
birthday to you.
หนึ่งสองสาม
Happy birthday
to you.
Happy birthday to you. เฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday
Happy birthday.
Happy birthday to you.
เฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday to you.
เฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday
to you. เฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
to you.
เฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday to you.
เฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday to you.
เฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
ไปกี่รอบเนี่ยสัก10 รอบ
เอาเลย
สามรอบพี่เวียนเทียนสาม
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แติดเอาไว้อ่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอปลาเยอะหน่อยดิ
กินอะไรอ่ะ
ขอปลาเยอะหน่อย
น้ำลายขอบคุณค่ะ มีความสุขทั่วหน้านะคะ เย้35แล้ว
Ya besi, ya besi, ya bermain dengan yang tak bisa mengerti. Jangan lupa, ya berbeda. Oh.